สบายดี สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเสริฐ แชลแนลอีกแล้วพี่น้องมามาพี่น้องมากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง ของแท้แน่นอนพี่น้อง ของที่หากินยากพี่น้อง ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งครับผมนี่ มาพี่น้องมา นี่ครับผม กินข้าวกับมะขามพี่น้องมื้อนี้ อืมกับข้าวพี่น้องนี่ข้าว อือหือข้าวกับข้าวกำพี่น้อง มาเด้อ กินนำบ่าวเสริฐ นี่พี่น้อง แกะก่อน นี่ มาครับผมมาแซ่บๆนำบ่าวเสริฐ กินที่เก่าที่เดิมอีกแล้ว อืม ใส่นี่เลยเนี่ย มาเด้อครับ กินนำบ่าวเสริฐครับ อืม แซ่บ มะขามหวาน ของที่หากินยาก อยู่ชั้นสูง อื้อหือ อืม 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 นี่ครับ นี่ ใส่เข้า ใส่แล้วก็ ปั่นปั่นปั่นนี่นี่ บี้บี้บี้กันเข้ากันพี่น้อง จะแซ่บ อืม ลืมเด้อพี่น้องเออเป็นกำลังใจให้บ่าวเสริฐเด้อครับเด้อ ตอนนี้ขาดอยู่ผู้ขาดที่ผู้ติดตามพี่น้อง บ่าวเสริฐกะ นี่แหละพี่น้องจะสู้ต่อไปพี่น้องจะสู้ต่อไปสิบ่ท้อสิบ่ถอยพี่น้อง สู้เพื่อลูก ลูกกำลังเรียนพี่น้อง หาเงินส่งเรียน หาเงินส่งลูกเรียนครับผม ลืมเด้อครับขอให้ หยุดคนใดกดติดตามขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้ขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไปเด้อครับผม บ่าวเสริฐก็บ่ฮู้จักสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องบ่คอมเมนต์มาเออว่าให้บ่าวเสริฐกินหยังแหน่ มื้อนี้ก็บ่าวเสริฐก็สิกินมะขามให้ เอฟ ซี เบิ่ง นี่ กินกินไปพี่น้องกินพออยู่ อยู่เพื่อกิน เฮาก็บ่ได้กินให้มันอันนั้นดอก นี่บีให้มันเข้ากัน มันจะกินยากหน่อยนึงเพราะว่ามันมีเม็ด จะกลืนเม็ดบ่คือ ติดคอ อื้อหือ จะหยาดตอนมีเม็ดอ่ะ อืม ก็แซ่บเลย มะขามหวานเนี่ย ของหากินยาก คนอื่นก็กินลาบกินก้อย เฮากินมะขามกับข้าว เบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามบ่าวเสริฐ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้อง เพื่อไม่ต้องผิดพลาดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเสริฐต่อไปครับผม บ่ประหยัด บ่อด บ่ทน คือเกิดบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องสู้ ต้องเก็บ มีสิบเก็บสาว เออ มีสิบเก็บห้า อ้าว โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวเสริฐนำพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวเสริฐเด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตามเยอะๆพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจ บ่าวเสริฐก็หาเงินส่งเรียนลูกมันส่งลูกเรียนเออเว้าผิดพี่น้อง เว้าผิดพลาดจั่งใดก็ขอโทษขออภัยครับผม เราเป็นคนแบบบ่มักเว้า นี่แหละพี่น้อง คือความอดทน ความขยัน ความ หาเช้ากินค่ำ กินหยังก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะ กินมะขามกินแจ่วกินหยังก็ได้ขอแต่มันอิ่ม กินแล้วก็มันอิ่ม กินแล้วมันอยู่ได้อยู่ท้อง ก็พอ เนาะครับ แม่นบ่ครับผม มะขาม มะขามก็กินได้มันอยู่ท้องมันอิ่ม เราบ่ต้องว่ากินหรูหราบ่ต้องมากินของอาหารแซ่บอาหารอร่อย จั่งซั้นจั่งซี้เรายังบ่มีเงินเรายังมีทุน ถ้าเรามีเงินมีทุนเมื่อไหร่ เรากินได้ นะ เรากินพวกนี้ไปก่อนพวกมะขามไปก่อนกินกับข้าวกับ ให้มันอยู่ท้อง โอเคครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีเด้อ